ลบเพลงออกจากหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรายังไง มารับชมคลิปนี้กันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการลบเพลงออกจากหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรา ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบวิธีการนะคะ สามารถรับชมขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลย อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือนะคะ และกดดูโปรไฟล์ของคุณ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ให้เรากดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ แก้ไขโปรไฟล์ และเลื่อนขึ้นจนสุด กดแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ กดเลือกไปที่แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาคำว่าเพลงค่ะทุกคน เลื่อนหาคำว่าเพลง แล้วก็จะเจอนะคะ เพลงที่เราเพิ่มเข้ามาบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรา วิธีการลบค่ะทุกคน ให้เรากดคำว่าดูทั้งหมดบนหัวข้อของเพลง ดูทั้งหมดในหัวข้อของเพลง จากนั้นเราจะเห็นนะคะ จุดวงกลมสามจุด ตรงเพลงเพลงนั้น ถ้าเราต้องการลบเพลงไหนเราก็แค่กดแตะไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะ และกดไปที่ลบเพลงจากโปรไฟล์ ลบเพลงจากโปรไฟล์ จากนั้นกดออกได้เลยค่ะ เขาจะขึ้นลบเพลงแล้ว โอเคนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เพลงบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราก็จะถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ